นายกรัฐมนตรีเดินหน้าต่อต้านคอร์รัปชันเปิด สาม ช่องทางให้ประชาชนและสร้างความโปร่งใสให้นักลงทุนเชื่อมั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของข่าวภาคค่ำแล้วนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ พบกับคุณณัฐพงษ์ธีรภัทรานนท์ ดิฉันปัทมาพรหานชันชัยนะคะ รัฐบาลได้เปิด สาม ช่องทางรับแจ้งเบาะแสการทุจริตคอร์รัปชันนะคะ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนชาวต่างชาติค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการประเทศไทยก้าวไกลไร้ทุจริตคอร์รัปชันโดยจากผลสำรวจประจำปีการคอร์รัปชันใน สิบสี่ เขต เศรษฐกิจทั่วเอเชียพบว่าการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยลดลง ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันถือเป็นปัญหาระดับประเทศที่ทุกคนต้องร่วมมือกัน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและส่งเสริมภาพลักษณ์ให้กับนักลงทุนต่างชาติ มีความมั่นใจในประเทศไทยมากขึ้น ซึ่งถือเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล โดยรัฐบาลได้เปิดช่องทางรับเรื่องร้องเรียนทุจริต สาม ช่องทาง คือสายด่วน หนึ่งสองศูนย์หก ตู้รับเรื่องร้องเรียนทุจริตที่ติดตั้งทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดในสถานที่สำคัญ และสถานที่ที่ประชาชนเข้าถึงได้ง่าย เช่น ทำเนียบรัฐบาล ศาลากลางจังหวัด สถานีขนส่ง ห้างสรรพสินค้าต่างๆ และผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท สต็อปคอร์รัปชัน ดอท จี โอ ดอท ที เอช รวมถึงเครือข่ายสังคมออนไลน์ เช่น Facebook และ Twitter เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการป้องกันและปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันแบบบูรณาการโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้เขียนคำปฏิญาณสร้างความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทย ร่วมกันหยุดคอร์รัปชันบนกำแพงสีขาว เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการรณรงค์ให้ทุกภาคส่วน ร่วมมือแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันอย่างจริงจังค่ะ ค่ะทั้งหมดคือข่าวภาคค่ำประจำวันนี้นะคะ เราทั้งสามคนและทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ